งานฐานจะเสร็จแล้วครับโอ้โหองค์พญานาคเดี๋ยวผมเอาไปฉายกัน ส่องให้ดู โอ้ยห้องแลบผมอะเครื่องอะไรแต่เครื่องอะไรมั้งเนี่ยจะซื้ออีกเครื่องนี้มาอีก จะเป็นโรงงานเนี่ยครับ พญานาคเห็นไหม อืม โอเคครับ ก็มี เครื่องผมราคาถูกมีทั้งดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ที่ทำองค์พญานาคกับองค์ราหูอยู่ครับทำฝทำมีสี่ส่วนจากส่วนเดียวครั้งที่แล้วฉีดครั้งเดียวเลย ครั้งนี้ฉีดสี่ส่วนเลย โอเคเอาแบบละเอียดเนี้ยบ โอเคครับเดี๋ยวไปดูงานครับ <laughs> ไปเราก็เน้นเขียนไฟล์ให้ดีนะ เราไม่ใช่คนรวยเราไม่มีเครื่องเป็นล้านแบบเขา ถึงถึงมีเครื่องพอได้เครื่องเรซิน ก็ไม่มีตังค์ซื้อเรซินอีกโอ้ ใช้เส้นแหละถูกดี โอเคครับเดี๋ยวมาดูงานครับ เบ้าหลอมทองก็ ไม่มีแท่งกาไฟใหญ่อันปิ๊ดหนึ่งราคาถูกจนครับ โอเคครับที่องค์พญานาค จะขึ้นตนที่สามแล้วครับ มีฝั่งละห้าตนเนาะ มีฝั่งละ ห้าตนนะ ฝั่งด้านล่างพญานาคโอเคครับอย่ามาดูกัน องค์พญานาคสองตนแล้วครับที่ เสร็จแล้ว โอเคอย่ามาดูงานกันครับ <laughs> เครื่องถูกแต่เน้นเขียนไฟล์เน้นฝีมือเอา โอเคครับอยู่ดูงานครับเอาหยุดแล้ว อีกหกเปอร์เซ็นต์งานเสร็จนะเดี๋ยวเขียนไฟล์อีกครึ่งหนึ่งเลยแล้วกัน โอ้ดูพญานาค โอเคครับ ถ้าเกิดหล่อเป็นโลหะเนี่ยผมต้องซอย ตัด ตัด ชิ้นหนึ่งเป็นสามส่วนเนี่ยผมดูแล้วเพื่อถอดแก่การถอดโลหะ ได้ง่ายขึ้น ดูแค่ชิ้นหนึ่งโอ้โหแง่งเยอะเหลือเกิน หรืออาจจะทำพิมพ์แค่เศียรพญานาคแล้วก็มาเชื่อมทีหลัง นะครับเพราะว่าเครื่องผมถูกไงผมไม่มี ถ้าเกิด ถ้าเกิดหลอมให้เดือดให้โลหะเดือดจะจัด อาจจะไหลไปทั่วได้อะ อย่างนี้ผมเลิกใช้ไฟฟ้าผมมาใช้แก๊สใช้ถ่าน แล้วเผาให้ สองพัน องศา โอเคครับเดี๋ยวต้องดูว่าถ้าเกิดงานอย่างนี้ต้องแบบให้ ทองเหลืองเดือดเลย สองพัน องศาเลย แต่อันนี้ผมใช้ไฟน้อยแล้วก็ ใช้แป๊บเดียวนะใช้แค่เก้าร้อยองศา อย่างที่หลอมอยู่ไหนอะงาน หลอมได้หลอมทองเหลือง เนี่ย งานวันเนี้ย แต่ดูแล้วตรงเสียนนี่ขัดขัดแต่งนะ ว่าที่หล่อครั้งที่แล้วเสียนจะสวยกว่าเดิมนะ อืมดูงานแรก โอ้แต่ขัดล้องอ่ะ นี่ โอเคครับหน่อยเดียวคงเอาวันนี้เพราะขัดแล้วก็แต่งหางแต่งเสียน โอเคครับ เดี๋ยวก็เขียนไฟล์ขีดตัวแหวน โอเคครับ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ งานเสร็จ ผมหยุดแล้ว <laughs> ที่ผมโพสต์ไว้ใน เฟซนะครับ ที่รถที่ชาวจีนเขาออกแบบมาหลายรถปีแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้สร้างจริง เพราะมันอาจจะล้ำยุคเกินไป แต่ก็คือ พื้นต้องเป็นแม่เหล็กอะถนนต่อไปถ้าเกิดจะเป็นรถที่ไม่ใช้ล้อเลย ถนนต้องเป็นแม่เหล็กทั้งหมดอะ เราก็จะใช้รถรุ่นเนี่ย อืมเดี๋ยวเราก็ไม่ต้องใช้ล้อเลย ใช้แรงแม่เหล็ก ลองเข้าไปดู ผมโพสต์ไว้อยู่ในเฟซเลย ผมก็เจอจาก ใน TikTok แหละครับ ผมก็ชอบดูเรื่องพวกนี้ เอ ไอ อะไรพวกนี้ โอเคครับ อยู่ดูงานครับ อีกห้านาทีครับ งานเสร็จครับ ให้ดูใกล้เสียง ดูเสียงสวยแล้ว มีกี่เสียงเนี่ย ฝั่งละห้าเสียน โอ้ฐานนี้จะมีพญานาคกี่ตนเนี่ย แค่อยู่ไปดูงานครับ ดู TikTok โอ้โห หาน้ำท่วมสะพานถล่มอะไรเนี่ย แต่ลาวเวียดนามไทย กลัวทำงานไปแล้วพูดอะไรไม่ดี ผมก็ชอบบ่นๆอะไรเงี้ย ว่า อืม คนอื่นนั่งน้ำท่วมอะไรเงี้ย <laughs> แม่ผมยุ่งเลย สามสิบกล่อง อ๋อ โอเคครับ กลัวพูดอะไรไม่ดีไปครับ <laughs> ผมก็เริ่มเขียนละ เดี๋ยวไปเขียนไฟล์ต่อ ม่วนกับงานนะ เงินไม่เข้าเลยแต่ม่วนอยู่กับงาน <laughs> โอเคครับ สู้ตายครับกับสิ่งที่เรียนมาครับ ครับ ผมโมจะโม้อยู่ โอเคครับ พญานาคฝั่งละ แค่ฐานนะพญานาคจะมีสิบตน ฝั่งละห้าตน โอเคครับ เดี๋ยวผมเอางานออกมา โอ้ย ผมก็เพลียเหมือนกัน หล่อโลหะ ใจเย็นลูกใจเย็น นะครับ ได้ราหูแล้ว ได้พญานาคห้าตน โอเคครับ เงียบเลย ต้องแสงปกติผมจะเห็น โอเคครับ เดี๋ยวที่ฟังเลย ครึ่งหนึ่ง ครับ โอเค ออกง่ายเลยนี่ดู ไม่ใช้อะไรตัดเลย ดึงออกเลย เป็นไงล่ะ โอ้โห เนียบเลย เสร็จแล้วครับ งานต้นแบบ เดี๋ยวผมอันนี้ฉีดแบบละเอียด เดี๋ยวผมจะปิดทองร้อยนะครับ ถึงไม่ใช่เนื้อโลหะ แต่เราจะปิดทองร้อย โอเคครับ ปิดทองร้อยแล้วลงยา ลงยาโบราณอะไรประมาณเนี้ย มาดูกัน เป็นไง ไม่ได้ใช้อะไรตัดเลย แกะ โอ้โห เนียบมาก ถ้าเกิดเราเขียนไฟล์ดีๆเลยเนี่ย ฉีดดีๆ ก็ดีเลย ครับ โอ้ย ผมเพียงเลย มา ไปลุยเขียนไฟล์กันดีกว่าอีกครึ่งนึง ถ้าเกิดเสร็จก็ประมาณ หลังเที่ยงคืนอ่ะ ถ้าเกิดฉีดตอนนี้ดูเวลาก่อน หรือมันอาจจะไม่ถึง มันแปดชั่วโมงอ่ะ โอเคครับ สิบหก ก็สี่บ่าย บ่ายสี่เย็น สี่โมงเย็น โอเคครับ อ่า ไม่ถึงเที่ยงคืนมารีบเขียนดีกว่า <laughs> ใช้เขียนช้าก็ถึงแน่เลยเที่ยงคืน โอเคครับ เสร็จชิ้นหนึ่งครับ มีสี่ส่วน ไปแล้ว ได้ฟังเลยครับ นี่ฝั่งขวาเริ่มแล้วครับ ผมก็งงเหมือนกัน ทำไมเขียนไฟล์แล้วเครื่องมันเจ เครื่องมันเจเนเรตแค่เจ็ดชั่วโมง ฝั่งเนี้ยแปดชั่วโมง โอเค มาดูกันนะ ถ้าจะถ้าเกิดขนาดคาดเคลื่อนก็ต้องเขียนใหม่นะครับเนี่ย โอเคครับ ก็ค่อยๆเขียนไปครับ ผมก็ไม่เก่งครับ เครื่องถูกด้วยครับ <laughs> ใช้วิชา ใช้วิชาแรกเอาเครื่องเราถูก แล้วอย่ามาดูงานครับ ฝั่ง ขวาครับ <laughs> ฐานฝั่งขวา แล้วก็ไปฉากหลัง ฉากหลังพญานาคอีกสองฝั่ง เสร็จฝั่งเนี่ยจะดูแบบอย่าให้คาดเคลื่อนอะไรเลยครับ แต่ผมก็วัดดีแล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูงานครับ ฝั่งขวาครับ เจ็ดชั่วโมง ตอนนี้กี่โมงวะเนี่ย เริ่มสี่โมง สี่โมงสี่สิบเอ็ด ก็ตีไปห้าโมงแล้วกัน บ่ายเอ็ด ห้าโมงเย็น ห้าโมงเย็น หกโมงทุ่ม หกโมงทุ่ม สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม เที่ยงคืน เที่ยงคืนพอดี โอเค ตีไปเที่ยงคืนนะครับ เดี๋ยวมาดูงานครับ ไปแล้ว <laughs> เที่ยงคืน นะครับ นี่ครับ ผมจะให้ดูงานต้นแบบ ความละเอียดของงานต้นแบบ เริ่มเริ่ม เกล็ดเป็นเกล็ดเลย ผมว่าผมจะไม่ปิดทอง ผมก็คงไม่มีตังค์ซื้อทองไง ผมว่าจะขายต้นแบบ ให้บูชาต้นแบบ ใครอยากจะบูชาไปทำพิมพ์ บูชาไปปิดทองเองก็ ผมว่าจะให้บูชาแค่ให้บูชา งานต้นแบบ เดี๋ยวฉีดมันทั้งหมดแล้วผมก็ หรือใครอยากจะให้ผมปิดทอง แต่ผมก็โอ้โหปิดโคตรยากดูดิ ละเอียดโคตรเล็กอะ ผมลงน้ำยาปิดทองเข้าไปดูเกล็ด ผมว่าโอ้โหยากเหมือนกันต้องทาให้บางที่สุดไม่งั้นแม่งถมเกล็ดหมดเลย รายละเอียดแม่งแนบแน่เลยโอ้โหปิดทองยากก็ได้ดู ต้องทาให้บางที่สุดอะ โอ้โห ต้องค่อยๆทา ค่อยๆทาค่อยๆทา ทา ช้าไปอีกโอ้โหไม่แห้งอีก โอ้โหต้องคำนวณ น้ำยาปิดทองอีกโอ้โหลำบากเหมือนกันนะเขาเนี่ย ยังไงอยากได้แค่ต้นแบบ หรืออยากจะได้งานสำเร็จก็คุยกันนะ อืม โอเคครับ เดี๋ยวให้ฉีดมาหมดก่อนแล้วค่อย เดี๋ยวผมจะโพสต์ให้บูชาอีกทีครับ ได้ส่วนหนึ่งอ่ะ อันนี้ให้ sample ดูก่อน ในที่ช่องฐาน มีองค์คเนศอีก ตอนนี้ต้อง หลักคือฉีดฐานออกมาให้หมด โอเคครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นหนูเป็นวิคเนตขนมโมทกะแล้ว โอเคครับ อันนี้ให้ sample sample ฐานก่อนครับ เผื่อใครสนใจนะ ไอ้แค่ช่วงฐาน ไปดูงานเต็มได้ตอนที่เป็นงาน ทรี ดี ไล่ดูในคลิปแต่ละคลิปนะว่า งานสมบูรณ์เป็นยังไงนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ผมให้ดู ให้ติดต่อมานะครับ คุณโน้ตลพบุรีมีเบอร์ครับ หรือพิมพ์ใน Google คุณโน้ตลพบุรีก็จะมีเบอร์ติดต่อนะครับ หรือดูงานอื่นใน Google ก็พิมพ์คุณโน้ตลพบุรีปั้น คุณโน้ตลพบุรีสอนพิเศษ คุณโน้ตลพบุรีวาดก็จะ ขึ้นมานะครับ ใน YouTube ใน TikTok คุณโน้ตลพบุรีอยากรู้เรื่องอะไรก็ พิมพ์ใน Google นะครับ คุณโน้ตลพบุรีปั้นอะไรอะไรพวกเนี้ย ครับ อย่างยากอะปิดทองอะ ทาไปแม่ง ลบเกล็ดออกหมดแน่เลยเนี่ย ดูเกล็ด โอ้โห หน่วง หน่วงน้ำยาปิดทองแล้ว หนักใจ แต่ก็ ว่าทำได้อะ ก็ให้เวลาหน่อย แต่ละจุดเขียนไฟล์ก็ให้เวลาหน่อย ฉีดก็ให้เวลาหน่อย ปั้นก็ให้เวลาหน่อย ปิดทองให้เวลาหน่อย ลงยาให้เวลาหน่อย ประดับเพชร ประดับพลอยก็ให้เวลาหน่อย ทุกอย่างสำคัญหมดนะ ขบวนการช่างสิบหมู่ แล้วเอางานคอมมาด้วย อันนี้เป็นกี่หมู่แล้วครับเนี่ย โอเคครับ ผมอยู่ส่วนหางเก้าเหรียญครับ มาดูฝั่งที่ฝั่งขวากันอีกครึ่งหนึ่ง โอ้ย โอเค ค่อยๆทำไป วันละชิ้น วันละสองชิ้นเนี่ย แต่เราเดินเรื่อยๆ สุดท้ายจุดหมายก็คือจุดเดียวกับจุดที่ สำเร็จ <laughs> ถ้าเกิดเราไม่หยุดนะ โอเค ไปแล้ว อยู่ส่วนหางเหรียญนะ งั้นกินข้าวแม่ผมนะครับ มีปุ๋ยด้วย มีน้ำ มีน้ำ มี <laughs> มีนวดแผงไทยนะครับ นวดสปา นวดโบราณ <laughs> เลือกเอานะครับ โห ธุรกิจ <laughs> ธุรกิจครอบครัวครับ ไปแล้ว ไงคนน้ำท่วมสู้ๆนะครับ ผม อ้าย กลัวเบอร์เบอร์ไปอะไรบ่นๆเลยไปก็เกรงใจคนที่เขาประสบภัยนะครับ ผมก็เลยต้องโพสต์ขอโทษ โอเคครับ ไปแล้วครับ